สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้องยอมรับนะคะว่าทุกวันนี้เนี่ยคนไทยเราให้ความสำคัญกับเรื่องของรูปร่างหน้าตากันมากเป็นพิเศษบางครั้งเนี่ยนะคะเขาขอให้แบบหน้าสวยหุ่นดีไว้ก่อน
ครับ
แต่ว่าบางทีเนี่ยลืมเรื่องของสุขภาพไปบ้างนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้จริง ๆด้วยนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้ระบบภายในร่างกายตอนนี้เนี่ยอาจจะรวนหมดแล้วก็ได้นะคะ
ฟังแล้วนึกถึงตัวเองนะครับ และที่คุณบีพูดมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าต้องการให้เห็นถึงความสำคัญของการตรวจสุขภาพโดยเฉพาะสำหรับคนวัยทำงานนะครับที่ตั้งหน้าตั้งตาทำงานตลอดทั้งปีโดยไม่ได้ตรวจสุขภาพเลยเนี่ยนะครับซึ่งอาจจะมีระบบภายในร่างกายของคุณที่เริ่มผิดปกติแล้วซึ่งถ้าเกิดเราตรวจพบช้าไปเนี่ยนะครับอาจจะลุกลามกลายเป็นโรคต่างๆหรือภาวะป่วยรุนแรงได้เช่นกันนะครับ
แต่ว่าที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าทุกวันนี้ค่ะ คนไทยเราเนี่ยไม่ค่อยจะให้ความสำคัญกับการตรวจสุขภาพเป็นสักเท่าไหร่นะคะ เห็นได้จากผลสำรวจพฤติกรรมด้านสุขภาพค่ะ เมื่อช่วงปีที่ผ่านมา โดยบริษัทประกันสุขภาพแห่งหนึ่งนะคะ ที่ทำการสำรวจจากกลุ่มคนนะคะจาก สิบห้า ประเทศทั่วภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกค่ะ รวมถึงคนไทยอยู่ด้วยเนี่ยนะคะกว่า แปดร้อย คน ผลปรากฏว่าคนไทยไม่ค่อยตรวจสุขภาพค่ะ โดยมีเพียงร้อยละห้าสิบสี่ของคนไทยนะคะที่ได้ตรวจสุขภาพในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมานะคะ
และจากข้อมูลนี้นะครับจึงต้องนำข้อมูลในบทความปีละครั้งเรื่องดีๆที่ควรตรวจเผยแพร่ผ่านทางกรุงเทพธุรกิจมาฝากกันครับโดยนายแพทย์กฤษดาศรีดามพุทธผู้อำนวยการศูนย์เวชศาสตร์อายุรวัฒนะนานาชาติระบุถึงกลไกในร่างกายหลายๆอย่างครับที่ควรจะได้รับการตรวจเช็คอย่างน้อยเนี่ยสักปีละครั้งนะครับซึ่งแค่หนึ่งครั้งต่อปีเนี่ยก็ถือว่าน้อยกว่าการนำรถเข้าไปตรวจเช็คเข้าศูนย์ของหลายคนซะอีก
เออจริงด้วยนะคะเอาละค่ะ
ครับ
เริ่มจากการอัลตราซาวด์ตับกันก่อนเลยนะคะ เพราะว่าในปัจจุบันค่ะ พบภาวะมันจุกตับนะคะ ซึ่งเป็นอาการหนึ่งของโรคกินดีอยู่ดี มีผลทำให้ตับแข็งแล้วก็กลายเป็นมะเร็งตับได้ค่ะ ต่อมานะคะก็คือการอัลตราซาวด์ช่องท้องค่ะ ดูนิ่วในถุงน้ำดีนะคะ ไตทั้งสองข้าง ม้ามและตับอ่อน รวมถึงการอัลตราซาวด์มดลูกหรือว่าต่อมลูกหมากด้วยค่ะ เพื่อที่จะดูนะคะว่ามีขนาดก้อนโตขึ้นหรือไม่ ในมดลูกก็มีภาวะเนื้องอกแบบไม่อันตรายได้นะคะ ซึ่งจะพบได้ใน หนึ่งถึงห้า ของผู้หญิงค่ะ
สำหรับสาวๆเนี่ยทุกๆปีควรจะตรวจเพิ่มเติมก็คือการตรวจภายในนะครับไม่ใช่แค่มะเร็งปากมดลูกเท่านั้นแต่ว่าคุณยังสามารถตรวจการตกขาวติดเชื้อหรือว่าท่อปัสสาวะหย่อนหรือตรวจภายในปากมดลูกด้วยก็ได้นะครับรวมถึงการตรวจมะเร็งเต้านมซึ่งตรวจได้ทั้งจากการคลำแล้วก็เมมโมแกรมครับก็คือเอ็กซเรย์เต้านมแบบบีบให้แผ่เห็นชัดยิ่งขึ้นซึ่งคุณหมอท่านนี้ก็แนะนำครับว่าไม่ต้องตรวจทุกปีแต่ว่าขอให้ได้รับการตรวจสักครั้งในชีวิตก็ยังดีครับ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะในเรื่องของโรคมะเร็งก็สำคัญเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นต้องมีการตรวจสารบ่งชี้มะเร็งนะคะ ทั้งเรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมาก
ครับ
มะเร็งรังไข่นะคะ ตับลำไส้ มะเร็งเต้านม รวมถึงการตรวจค่าเลือดอื่นๆด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะครับยังต้องตรวจหาสารที่เป็นตัวการบ่งชี้ โรคหัวใจหลอดเลือดต่างๆด้วยนะครับซึ่งคุณหมอเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเป็นการตรวจหาคอเลสเตอรอลแต่อย่างใดแต่ว่าเป็นโฮโมซิสทีนนะครับซึ่งเป็นสารหนึ่งที่มีในเลือดมากซึ่งถ้าเกิดมีมากไปก็จะไม่ดีนะครับซึ่งสามารถตรวจได้จากเลือดแล้วก็หาตรวจได้ตามคลินิกทั่วไปด้วยครับ
ค่ะและนอกจากนี้นะคะในแต่ละปีค่ะยังต้องมีการตรวจน้ำตาลสะสมด้วยนะคะซึ่งหากใครค่ะที่ปกตินะคะเคยตรวจแต่เบาหวานครั้งนี้ค่ะขอให้ตรวจฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ด้วยนะคะซึ่งเป็นน้ำตาลสะสมที่จะบอกความเสี่ยงของสุขภาพที่เกิดจากการกินอาหารได้นะคะรวมถึงการตรวจหัวใจค่ะจะเป็นการตรวจแบบคลื่นไฟฟ้าทั่วทั่วไปก็ได้หรือว่าการวิ่งสายพานนะคะโดยเฉพาะกับคนที่มีประวัติโรคหัวใจค่ะและสุดท้ายนะคะอย่าลืมตรวจเรื่องของปัสสาวะอุจจาระบ้างนะคะเพราะว่ามันสามารถที่จะบอกโรคที่ซ่อนเอาไว้ได้ค่ะ
และเมื่อคุณตัดสินใจไปตรวจสุขภาพในเร็ววันนี้สิ่งที่ควรทราบต่อมาก็คือการเตรียมตัวนะครับก่อนจะไปเข้ารับการตรวจสุขภาพนั่นก็คือการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอในวันก่อนหน้านั้นครับแล้วก็ไม่ควรจะอดนอนหรือดื่มสุรากาแฟในคืนก่อนการตรวจสุขภาพด้วยเนื่องจากจะทำให้ความดันโลหิตสูงกว่าที่ควรจะเป็นและควรใส่เสื้อผ้าที่พับแขนเสื้อขึ้นได้สะดวกครับไม่รัดแน่นเพื่อความสะดวกในการเจาะเลือดนั่นเอง
ค่ะสำหรับการตรวจอัลตราซาวด์ช่องท้องส่วนบนเนี่ยนะคะควรงดน้ำอาหาร หก ชั่วโมงค่ะถ้าหิวหรือว่ากระหายมากๆเนี่ยสามารถดื่มน้ำหวานหรือน้ำได้แต่ว่าให้งดนมหรือว่าครีมนะคะ
ครับ
สำหรับการตรวจช่องท้องส่วนล่างค่ะควรดื่มน้ำมากๆนะคะจนปวดปัสสาวะแล้วค่อยรับการตรวจค่ะ
ในส่วนของการตรวจระดับน้ำตาลในเลือดแล้วก็ไขมันในเลือดนะครับมีความจำเป็นที่จะต้องงดน้ำและอาหารก่อนนะครับเพื่อให้การเจาะเลือดได้ผลที่ถูกต้องหากคุณกระหายน้ำหรือว่าหิวน้ำมากเนี่ยนะครับก็สามารถจิบน้ำเปล่าได้เล็กน้อยซึ่งหลังจากการเจาะเลือดแล้วคุณยังสามารถดื่มน้ำแล้วก็รับประทานอาหารตามได้ทันทีและเมื่อเจาะเลือดเสร็จแล้วควรจะพับแขนไว้อย่างน้อย ห้าถึงสิบ นาทีที่สำคัญไม่ควรจะคลึงหรือว่านวดบริเวณที่เจาะเลือดเพราะว่าอาจจะทำให้เส้นเลือดแตกได้ครับ
ค่ะแล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งที่เวลาไปตรวจสุขภาพหลายคนตกใจเวลาเห็น
ครับ
รอยเขียวช้ำนะคะที่เจาะเลือดเนี่ยก็คุณหมอก็เลยบอกเลยนะคะว่าเป็นอาการของเส้นเลือดแตกอันนี้ไม่ต้องตกใจเพราะว่ามันจะจางหายไปเองนะคะภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์หรือว่าเราอาจจะใช้เป็นยาทาก็ช่วยลดอาการได้เหมือนกันนะคะ
ใครที่ทำงานบริษัทก็จะมีการตรวจสุขภาพประจำปีนะครับแต่ว่าคนที่อาจจะเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าทำงานอิสระเนี่ยก็ควรจะหาเวลาไปตรวจสุขภาพบ้างก็จะดีต่อสุขภาพของคุณเช่นกันนะครับ